ถามที่ 11 ครั้งที่ 69 ตอบปัญหาคุณทราย ถึงข้อที่ 8 ให้ตัดวัฏสงสาร ขอเชิญผู้ใฝ่ใจในธรรมะที่ต้องการหลุดพ้นจากวัฏสงสาร รับฟังได้เลยนะเจ้าค่ะ
เจริญในการพัฒนาตัวเองสู่ความพ้นทุกข์ตัดวัฏสงสาร เป็นพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระเจ้าทุกคน ขอต่อ ก่อนอื่นอาตมา อ่านภาษาในพระไตรปิฎกให้เธอฟังเนี่ยนะ ในพระไตรปิฎกเนี่ยพูดไม่หมดหรอก พูดเป็นบางส่วน แต่อาตมาขยายเพิ่มเท่านั้นเอง อาตมาจะไม่ครอบงำผู้ฟัง แต่ให้ผู้ฟังพิจารณาเอง ข้อหนึ่ง เราเน้นที่มหาภูตรูปใช่ไหม ให้เห็นเป็นไม่เท็จเป็นล่อลวงอะไรต่ออะไรเนี่ย มันดินน้ำลมไฟอ่ะไอ้กามที่เป็นดินน้ำลมไฟ แต่ข้อ2เนี่ยข้อ67หน้า74เนี่ย มันเน้นที่ รูปที่เป็น อุปาทายรูป ซึ่งในพระไตรปิฎกเรียกข้อนี้ข้อ67หน้า74ไม่ได้พูดถึงอุปาทายรูปหรอกแต่อาตมาพูดเอง แต่อาตมาก็มีที่มา ให้เธอรู้ว่าถ้าเธออ่านพระไตรปิฎกเนี่ยนะถ้าอ่านเนี่ยปุ๊บเนี่ยเธอจะต้องรู้ว่า ท่านขณะนี้ท่านหมายถึงอะไร ลองฟังดูนะ เล่ม14ข้อ67หน้า74นี่อ่านซ้ำนะ อีกประการหนึ่งอริยะพิจารณาแล้วในปฏิบัติจะเป็นอริยะนะ พิจารณาแล้วไอ้กามที่มีในภพนี้กามที่มีในภพหน้ากามสัญญาที่มีในภพนี้ กามมีสัญญาที่มีในภพหน้า รูปบางชนิด และรูปทั้งหมด คือมหาภูตรูปสี่ และรูปที่อาศัยมหาภูตรูปทั้งสี่ก็มีอยู่พูดแค่นี้เอง พูดแค่นี้ แต่อาตมาไปขยายเป็นรูปที่8นาม5อาตมาพูดเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าอาตมาพูดเอาเอง อ้างพระไตรปิฎกเหมือนกัน แต่สูตรนี้ไม่ได้พูด ไม่ได้อ้างอุปาทายรูปนะ ก็เธอต้องไปดูอาศัยพระไตรปิฎกเล่มที่34รูปวิภังค์ นะ <coughs> ข้อ505 515เอ้ย515 538ฉบับหลวงนะ และเล่มที่35ปัจจยาการวิภังค์ ข้อ259เล่ม10มหานิทานสูตร ข้อ95หน้า57 และเล่ม10เหมือนกัน หน้าไอข้อ114หน้า65รูปสูตรในเล่มที่21ข้อ65นะ หน้า108และเล่มที่30ข้อ5นี้นี่ฉบับมหาจุฬา เล่ม30ข้อ5หน้า58 59ในเชิงอัด และเล่มที่16พูดถึงรูปนาม ข้อ2หน้า7แล้วเธอไปดูพจนานุกรมที่แปลโดย พระพุทธโฆษาจารย์ ปอ.ประยุทธโจ หน้า343ถึง348มี6หน้า เนี่ยอาตมาเอาตรงนี้มาอ้าง แต่ใน อเนญชาสปายสูตรนี้ไม่ได้พูดถึง พูดแค่นี้ พูดแค่รูปบางชนิด และรูปทั้งหมด คือมหาภูตรูปสี่ และรูปที่อาศัยมหาภูตรูปสี่ก็มีอยู่ในพูดแค่นี้เอง ในอายตนะ นะ เมื่ออริยสาวกปฏิบัติอย่างนี้มากด้วยปฏิปทาอย่างนี้จิตย่อมผ่องใสในอายตนะ คือให้เห็นรูปบางชนิดยังมีอยู่ ในมหาภูตรูปสี่และก็ รูปที่อาศัยมหาภูตรูปสี่มีอยู่ รูปที่อาศัยมหาภูตรูปสี่คืออุปาทายรูป24มหาภูตรูปสี่กับอุปาทายรูป24ก็เป็น28ตามพระไตรปิฎกที่อาตมาอ้างมาทั้งหมด ให้เข้าใจในอาตมาจะไม่ครอบงำแต่เธอพิจารณาดู ถ้าเธอมีพระไตรปิฎกก็ตรวจเช็คดู นะมันจะเป็นอย่างนั้น นะ ทีนี้ข้อ3 อีกประการหนึ่งอริยสาวกพิจารณาว่า กรรมในภพนี้กรรมในภพหน้าสัญญาในภพนี้สัญญาในภพหน้ารูปที่มีในภพนี้รูปที่มีในภพหน้า ไอ้รูปที่เป็นอุปาทายรูปเนี่ย ไอ้ดินน้ำลมไฟเนี่ยมหาภูตรูปสี่รู้ด้วยมังสะจักษุ ตามีทั้งหมด5ตา มังสะ จักษุ มันเป็นตาเนื้อที่เห็นดินน้ำลมไฟตัวตนบุคคลเราเขาคนสัตว์สิ่งของ นี่ตาเนื้อเห็น แต่อุปาทายรูปนั้นต้องรู้ด้วยตาทิพย์กับตาปัญญา ตาที่สองคือ ทิพยจักษุกับปัญญาจักษุ อีกสองตา สมันตจักษุกับพุทธจักษุเป็นตาของพระพุทธเจ้าเราไม่พูดถึง เราพูดเพราะงั้นอย่างน้อยเราต้องมีสามตานะปฏิบัติธรรมอ่ะ เธอไปดูเหอะเธอไปฟังดูเหอะ พระเนี่ยนะที่จะพูดถึงรูป28นาม5เนี่ยอาตมาไม่เคยเห็น พระรูปไหนพูดเลยนะ เธอไปฟังดูสิ เพราะรูปนามเนี่ยมาจากวิญญาณวิญญาณเป็นตัวกำหนดรู้ตัวเรามีวิญญาณ งั้นวิญญาณเราจะต้องรู้รูปนามไง แต่รูปนามเราก็ไม่รู้เราจะปฏิบัติตรงไหน ก็เอาแต่ภาษาที่พูด ไอ้สั้นๆน่ะ ดูแล้วมันโก้ดีแต่มันปฏิบัติไม่ได้ เพราะมันไม่รู้รูปนามชัดเจน งั้นเธอต้องรู้รูปนามชัดเจนถึงเธอจึงจะปฏิบัติถูก เธอต้องรู้วิญญาณชัดเจน จึงจะ ฆ่ามารตาย งั้นเธอฆ่ามารไม่ได้หรอก พระเจ้าบอกเมื่อเธอเขาให้ไปฆ่า เช้า500ดอกไป300ดอกกลางวันละ300ดอกเย็น300ดอกฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่ตาย เพราะไม่รู้รูปนาม เห็นไหม จึงจะต้องรู้ให้ชัดไง ข้อ3ข้อ3เป็นส่วนขยายของข้อ1ข้อ2แล้ว เนี่ยให้พิจารณาถึงทั้งรูป ทั้งอะไรต่ออะไรทั้งหมดเนี่ยทั้งนอกทั้งในเนี่ย ทั้งมหาภูตรูปและอุปาทายรูปเนี่ยมันไม่เที่ยง จึงไม่ควรยินดีไม่ควรชมไม่ควรติดใจ เสมอเสมอพิจารณาให้มากๆ ไอ้3ข้อเนี่ยที่พูดเนี่ย มันเป็น ฌาน1ฌาน2ฌาน3ในพระไตรปิฎกไม่พูด แต่เราต้องรู้เองด้วยภูมิปัญญาของ คนที่อ่านพระไตรปิฎกเข้าใจ พระไตรปิฎกไม่ได้พูดหรอก แต่เธอต้องรู้เองไง อ้าวดูข้อต่อไปจะเป็นยังไง นี่3ข้อนะอาตมาจะขยายตรงนี้ว่าเธอต้องรู้เองข้อ1ข้อ2ข้อ3คือ ฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4ซึ่งได้มาจากจนะ15นะดูนะจริงไหม ต่อไปข้อ6ข้อ68หน้า74อีกประการหนึ่ง ผู้ปฏิบัติจะเป็นอริยะนั้น พิจารณาเห็นว่ากามในภพนี้กามในภพหน้ากามสัญญาที่มีในภพนี้กามสัญญาที่มีในภพหน้ารูปที่มีในภพนี้รูปที่มีในภพหน้ารูปสัญญาในภพนี้รูปสัญญาที่มีในภพหน้า และอเนญชาสัญญา อเนญชาสัญญา คือข้อ1ข้อ2ข้อ3นั่นแหละ สัญญาทั้งหมดนี้ย่อมดับไม่เหลือใน ญาณใด ในญาณใด ในฌานใด ฌานนั้นเรียกว่าอากินจัญญาจนะฌาน เป็นฌานอันสงบประณีต เห็นไหมเมื่ออริยะปฏิบัติอย่างนี้มากอย่างนี้ ด้วยปฏิปทาอย่างนี้จิตย่อมผ่องใสในอายตนะ เมื่อมีความผ่องใสอริยะนั้น เป็นผู้เข้าถึงอากินจัญญายตนะสมาบัติ หรือน้อมใจไปในปัญญาในปัจจุบัน เป็นไปได้ที่หลังตายแล้ววิญญาณที่เป็นไปในภพนั้น วิญญาณเข้าถึงอากินจัญญายตนะฌาน พูดแค่นี้ ตอนนี้อาตมาจะขยาย ในพระไตรปิฎกไม่พูด แต่จะขยายตามที่เราได้ศึกษาจาก พระไตรปิฎกต้องศึกษาหลายๆเล่ม นะ สมาบัติ8เนี่ยนะ มันมีรูปฌาน4ฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4มาจากฌาน15เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกที แล้วก็อรูปอีก4อรูปคือรูปคือสิ่งที่เรารู้ ว่าจิตเราตั้งมั่นในฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4ไง แต่อรูปนี่เราไม่รู้ มันลึกไปกว่านั้น อะแปลว่าไม่ รูปแปลว่าไม่เห็นรูป แต่มันมี แต่เราต้องมองให้เห็น แม่ธรรมะพุทธเจ้าละเอียดนะ อรูปฌานอีก4ก็คืออากาสา นันตายตนะ วิญญายันตายตนะ2 3อกินจายนายตนะ3อกินเนี่ยเมื่อกี้พูดถึงอกินจัญญาแล้ว มันรูปฌานที่3แล้วเห็นไหม ไม่ได้พูดถึงอากาสานันตาจนะฌานเลยวิญญายันตาจนะฌานไม่ได้พูดถึงเลย พอโผล่มาเป็นข้อ68พูดถึงอกินเลย พูดถึงอกินนี่มันหมายถึงต้องผ่านอากาสามาแล้ว วิญญาณันตายตนะแล้วผ่านมาแล้ว ผ่านอรูป1อรูป2มาแล้วมาเป็นอรูป3ที่เป็นอกินจัญญายตนะฌาน เห็นไหมเธอต้องรู้เองเธออ่านแล้วเธอต้องรู้ ว่าเขาพูดนี่ก็พูดอะไรบางทีพูดในหมดเราละเอียดไง งั้นไอ้ส่วนลึกนี่เธอจะต้องรู้เอง แล้วอรูปฌานที่4คือเนวสัญญานาสัญญาเดี๋ยวจะพูดต่อไป รูปฌานสี่เนี่ยนะ มีในพระไตรปิฎกเล่ม9สามัญญผลสูตร ส่วนอรูปฌานสี่เนี่ย มีในพระไตรปิฎกเล่ม18โมคคัลลานะสังยุต นะ นี่อาตมาจะ โมคคัลลานะสังยุตเอาพระไตรปิฎกมาอ่านเลย อากาสานันตายตนะ อรูปฌาน ข้อที่1นะ อากาสายันตายตนะ อากา บอกว่าที่เรียกว่าอากาสายันตายตนะนั้นน่ะ ผู้ที่บรรลุอากาสายันตายตนะน่ะกำหนดว่าอากาศหาที่สุดไม่ได้ เปรียบเหมือนอากาศหาที่สุดไม่ได้ ความจริงมันไม่ใช่อากาศหรอกเปรียบเทียบ นะเปรียบเทียบเหมือนอากาศหาที่สุดไม่ได้ มันหมายถึงว่าเรารู้ไง เราผ่านรูปฌานหมดแล้วเรารู้หมดเลยเปรียบเสมือน เราเหมือนอากาศว่างอ่ะ เรา รู้เลยเราว่างจากความไปติดไปยึดไปผูกพันเพราะเราฌานเป็นเผาแล้วไง อากาศหาที่สุดไม่ได้เพราะร่วงรูปสัญญา เห็นไหม เราไม่ติดรูป สัญญาใดๆรูปของความชอบไม่ชอบนะดับปฏิฆะสัญญา ดับไอ้สัญญาที่อึดอัดขัดเคืองไม่ชอบใจไม่พอใจ ไม่กำหนดนานตสัญญาโดยประการทั้งปวง เรา ไม่ต้องไปนึกถึง กำหนดนานตะนานตะคือสัญญาต่างๆ เราไม่กำหนดไม่ต้องกำหนดรู้เลยไอ้สัญญาอื่นอะไรที่มันไม่ได้เรื่องอ่ะ ไม่ต้องกำหนดรู้เลยในสัญญาต่างๆโดยประการทั้งปวง เรากำหนดรู้อย่างเดียวเราหลุดพ้น ว่างเหมือนอากาศ นะ นิพพานมันจะสูญแล้ว นิพพานจะสูญแล้ว มันไม่ต้องไปใส่ใจอะไรเนี่ยนั่น เพราะล่วงรูปสัญญาดับปฏิฆาสัญญาไม่กำหนดนานตสัญญาโดยประการทั้งปวง อยู่ นี้เรียกว่าอากาสานันตายตนะฌาน นะ ผู้ที่บรรลุอากาสายตนะฌานโดยกำหนดว่าอากาศหาที่สุดมิได้เพราะร่วงรูปสัญญาดับปฏิฆาสัญญาไม่กำหนดนานตสัญญาโดยประการทั้งปวง และอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้ วิหารธรรมไม่ใช่วิหาร วิหารธรรมคือเครื่องยังอยู่ของเราอ่ะ มันยิ่งใหญ่เหมือนวิหาร นะ สัญญามนสิการประกอบด้วยรูปฌานก็จะปรากฏขึ้น มันจะปรากฏรูปของอรูปฌานจะปรากฏขึ้น เพราะอะไร เพราะเราได้ดับ รูปสัญญาดับปฏิฆาสัญญาไม่กำหนดนาตสัญญาโดยประการทั้งปวงแล้ว เราจึงรู้ว่ามันว่าง ว่างที่เราไม่มีติดไม่ยึดผูกพันเลยไม่ว่าชอบหรือชัง หรือสัญญาอื่นที่เราให้ไปเลยไปติดไปหลงไปอะไรเงี้ยไม่มี <coughs> พุทธเจ้าบอกว่า จงดำรงจิตในอากายันตานะฌานจงทำจิตให้เป็นหนึ่งผุดขึ้นในอากาสานันตายตนะฌานจงตั้งจิตให้มั่น ในอากาสายันตายตนะฌานต่อ <coughs> เมื่อเป็นอย่างนี้จะพูดให้ถูกก็คือว่าอาตมาขออนุญาตพูดเสียงเบาหน่อยแล้วกันนะ คืออยากจะพูดชัดๆให้เธอได้รู้มันก็เลย ตะเบียงเสียง พอตะเบียงเสียง เสียงก็หาย ไปหาเสียงก็ไม่ได้ เดี๋ยวงวดหน้าสมัครสสแล้วหาเสียงเยอะๆ เมื่อบุคคลจะพูดให้ถูกพึงพูดว่า ถึงความเป็นผู้ยิ่งใหญ่ อากาศายิ่งใหญ่เห็นไหม หน้าต่อไป วิญญาณันตายตนะฌาน เป็นยังไง เมื่อกี้อากาสาว่างใช่ไหม เรารู้ว่าว่างแต่วิญญาณนะ ไอ้รูปฌานที่สองวิญญาณัญจายตนะฌาน ว่าแหวนเสียหญิงสองตัวสระอา ไอ้ ผู้หญิงที่นอนเนนเนาะแม่นอากาศยอผู้หญิง จอจานสระอายอยักษ์ต่อเต่านอนหนู แล้วก็ชอกระเชอสระอานอนหนูฌาน วิญญาณคือธาตุรู้ พอเราล่วงอากาสานันตนาฌานแล้ว โดยประการทั้งปวง เราก็บรรลุวิญญาณันตายตนะโดยกำหนดว่าวิญญาณหาที่สุดไม่ได้ วิญญาณธาตุรู้ เรารู้ไปหมดเลย เมื่อกี้เรารู้แล้วมันว่าง แต่ที่สองลึกไปกว่านั้น รู้ว่าว่างจากอะไร ไอ้นี่ก็ว่างเว้ยไอ้นี่ก็ว่าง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 หมด เราต้องกำหนดรู้เราถึงจะรู้ แต่ถ้าไม่กำหนดรู้ไม่รู้หรอกเพราะมันว่างอยู่แล้วไง ไม่รู้ว่ากูว่างหมดอะ แต่วิญญาณนี่กำหนดรู้ ไอ้นี่แล้วว่างหรือเปล่าเฮ้ยไอ้นี่ก็ว่างและไอ้นั่นล่ะไอ้นั่นก็ว่าง นะเพราะดับปฏิฆะแล้ว ดับปฏิฆะสัญญารูปสัญญาได้อื่นๆเราดับหมดแล้วไง วิญญาณหาที่สุดไม่ได้ เรารู้จนไม่มีอะไรจะไม่รู้อีกแล้วว่าเราดับมันแล้ว ว่าเราวิญญาณเรารู้ เรียกว่าวิญญาณันตาตนาฌาน เพราะล่วงอากาสานันตายตนะฌานโดยประการทั้งปวงบรรลุวิญญาณานันตายตนะฌาน โดยกำหนดว่าวิญญาณหาที่สุดไม่ได้ นะ พระพุทธเจ้าก็บอกว่า เธอจงดำรงจิตไว้ในวิญญาณยันตายตนะฌาน จงทำจิตให้เป็นหนึ่งผุดขึ้นในวิญญาณฌาน จงตั้งจิตให้มั่นในวิญญาณฌานต่อมา ผมก็ล่วงอากาสาแล้ว บรรลุวิญญาณแล้ว กำหนดวิญญาณหายสุดไม่ได้ จะพูดก็พูดที่ว่าโอ้วิญญาณนี่มันยิ่งใหญ่กว่าอากาสา มันบ่งบอกรายละเอียดได้ ต่อไปเอาละอันนี้ อันที่สามอรูปที่สาม อากินจัญญาจตนาฌาน นี่ตั้งแต่ ข้อ353นะเล่ม18นะ อากินจัญญาจตนาฌาน ข้อ338 พอล่วงวิญญาณยันตาจนาฌานโดยประการทั้งปวง บรรลุอากาสาแล้ว บรรลุวิญญาณแล้ว อากิน ก็จะทำให้บรรลุอากินจัญญาจนาฌานโดยกำหนดว่า ไม่มีอะไร อากินจัญญาฌาน ผมล่วงวิญญาณฌานโดยประการทั้งปวงบรรลุอากินจัญญาฌานโดยประการทั้งปวง กำหนดว่าไม่มีอะไร เมื่อผมอยู่โดยวิหารธรรมนี้สัญญามนสิการประกอบด้วย วิญญาณฌานก็ปรากฏขึ้น นะ อากินจัญญาจนาฌานว่าอาตมาย่อว่ากิน นิดหนึ่งน้อยหนึ่งมันก็ไม่มี อากาสาอากาศว่างแล้วจะรู้ว่าว่างแล้วไม่ติดแล้ว ดับรูปสัญญาดับปฏิฆาสัญญาดับหมดแล้ว วิญญาณรู้ด้วย รู้ด้วย ว่าเราดับอะไรบ้างดับอะไรบ้าง อากินจัญญานิดหนึ่งน้อยหนึ่งยังมีหรือเปล่า เป็นการตรวจสอบรูปฌานสี่นั่นเอง พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ปรินิพพานที่รูปฌานสี่แต่รูปฌานสี่ไว้ตรวจสอบ รูปฌานสี่ว่ามันจริงหรือเปล่า ที่เธอบอกว่าได้บรรลุฌานสี่ ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ดับสุขดับทุกข์ดับโสมนัสโทมนัสกันก่อนได้อะฌานสี่อะ แม่มาพูดตรงนี้เดี๋ยววกกลับไป ฌาน รูปไปฌานสี่อีกทีนึง เดี๋ยวเธอจะไม่สับสน เนี่ยอากินจัญญาณฌานคือนิดหนึ่งน้อยหนึ่งเธอก็ต้องรู้มันไม่มี ตอนแรกเรารู้แล้วว่าว่างรู้ทั่วไป อันที่สองก็วิญญาณวิญญาณรู้เจาะจงเลยอะไรอะไร อากินนิดหนึ่งน้อยหนึ่งมันก็ไม่มี เนี่ยคือรูปฌานข้อนี้ นะ อย่าประมาทอากินจัญญาฌาน จงดำรงจิตในอากินจัญญาฌานจงทำจิตให้เป็นหนึ่งผุดขึ้นในอากินจัญญาชนะฌาน จงตั้งจิตให้มั่น ในอากินจัญญาชนะฌาน ต่อมาผมนั้นล่วง อากินจัญญาชนะฌานโดยการทั้งปวงบรรลุอากินจัญญาชนะฌานโดยกำหนดว่า ไม่มีอะไร นิดนึงก็ไม่มีอะไร ไอ้พระสูตรเนี่ย พระโมคคัลลานะเนี่ยปฏิบัติธรรม7 วันเป็นอรหันต์ แต่พระสารีบุตรใช้เวลา15 วันบรรลุอรหันต์ พระพุทธเจ้าเห็นว่าพระโมคคัลลานะนี่สายศรัทธาไง ส่วนพระสารีบุตรสายปัญญา รู้ลึกรู้รอบรู้ละเอียดลึกซึ้ง ส่วนเจโต รู้อย่างเดียว7 วันบรรลุนิพพานพระเจ้าก็มาโปรดพระโมคคัลลานะ พอตรวจสอบรูปฌานนี้ก็บรรลุเป็นอรหันต์ แม่อาตมา เดี๋ยวไว้คราวหน้าจะเอาให้ละเอียดอีกทีแล้วกัน วันนี้ก็พอสมควรกับเวลาอนุโมทนาสาธุ
ตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม ถ้าท่านมีปัญหาก็ถามได้ จะมีการตอบปัญหาที่ YouTube ช่องมูลนิธิจิตธงธรรมเหมือนกัน ถ้าท่านเห็นว่าธรรมะนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนท่านมีปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ